สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆปันจันนำกันทุกผู้ทุกคนเลยครับผม แล้วก็สวัสดีคนที่บ่รู้จักปันจันนำเด้อครับ มื้อนี้ก็ มีเรื่องอยากสิคุยอยากสิบอกว่าเป็นหยัง หลายๆคนบ่เข้าใจนะครับว่าเป็นหยังผมคือเฮ็ดคลิปลง เป็นหยังคือถ่ายคลิป เฮ็ดงานเมื่อยเป็นหยังมานั่งจ่มนั่งเว้า ความจริงมันก็บ่ได้มีแค่เรื่องสิจ่มหรอกครับ คนเฮ็ดงานเมื่อยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับจ่มแหน่ อันที่ถ่ายๆไปก็อยากให้อั่น น้องๆรุ่นหลังอั่น กับคนที่กำลังคิดว่าสิมาเฮ็ดปันจั่นนี่ได้เห็นได้รู้ ว่างานมันเป็นแบบใดลักษณะจั่งใด มันก็มีทั้งง่ายแล้วก็มีทั้งยากครับ บางคนบ่เข้าใจ บางคนก็เข้าใจแล้ว สำหรับคนที่เป็นงานแล้วเก่งแล้วก็ ผ่านๆไปเนาะครับ ผมก็อยากให้ น้องๆ ที่ มาทีหลัง ได้ศึกษาไว้ ว่าความยากความทุกข์มันเป็นแบบใด ให้ผ่านมันไปให้ได้ครับ แล้วก็ งานนี้ มันก็ สิทุกข์สิยากสิเมื่อย แต่มันก็ยังมีเวลานั่งพักมีความเป็นอิสระของมัน เราก็เฮ็ดไปตามหน้าที่มันก็เป็นงานมันก็สร้างเงินสร้างหยังให้เราอีกอย่าง มันก็มีประโยชน์กับ เอ่อซุมลูกพี่ปันจั่นทั้งหลายเด้อครับ คันลูกน้องเจ้าบ่สู้งานอาจมาเห็นคลิปข้อยแล้วเขาก็อาจสิมีกำลังใจขึ้นมาก็ได้อาจสิอยู่ทนสู้ต่อไปเด้อครับ ก็อยากฝาก ฝากให้ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันครับงานมันยากมันเมื่อยก็ ถึงสิบ่นแหน่แต่ก็ให้กำลังใจกันดีกว่าเด้อครับเด้อ เอาล่ะมื้อนี้ผมก็ บ่ได้มีหยังสิเว้าหลายดอก ที่มาเฮ็ดคลิปนี่ก็อยากให้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละครับ บางคอมเมนต์ก็บ่เข้าใจว่า มันคือคอนเทนต์เนาะบางบางอันผมก็แค่การแสดง บางอันก็เว้าหัวเว้าม่วนไปครับสร้างสีสัน เราเมื่อยจากงานแล้วเราก็บ่บ่จำเป็นต้องมานั่งเครียดนั่งกลุ้มเนาะ งานผมก็เละก็จมก็ บางงานก็หนักกว่านี้ก็มี เอาจั่งใดก็สู้ๆครับผม ผมก็สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาดีๆครับ บางคนเขาบ่เคยเฮ็ดเขาก็ทักมาอยากรู้ว่าอ้ายอั่น ข้อยอยากไปเฮ็ดงานปันจั่นนี่มันสิเป็นแนวใดนะ เออผมก็บ่ได้มีเวลาสิไปนั่งถ่ายนั่งเฮ็ดให้ให้เบิ่งปานนั้น ก็ตอบคอมเมนต์ไปคันว่างก็สิได้เฮ็ดให้อยู่ นี่แหละครับ แต่ก่อนผมเฮ็ดบ่เป็นนะ ผมบ่ได้มีคนสอนเดะ ลูกพี่ก็หวงวิชาเดะ ตอนผมขึ้นมาใหม่ๆนะ มีแต่คำด่าคำใส่อารมณ์ใส่กัน อันมันมันบ่ถูก มันบ่บ่แม่นบ่คัก หม้องใดที่อั่นเขาอยู่บ่ได้เขาก็บ่อยู่เดะลูกน้องอะ เอาคลิปมันสิยาวเกินไปเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่ฟังกันจนจบเนาะครับ ผมสิพยายามเฮ็ดคลิปที่มีสาระลงเรื่อย ๆ ดอก มื้อนี้ก็ เอาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับผม